เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาทางธุดงคสถานแก่นตะวัน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าแบบออนไลน์ค่ะ และพิธีปรนนาเจ้าภาพทอดกฐินประจำปี 2564 โดยภายในงานนะคะ ทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งก่อน จากนั้นท่านประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรเภสัชกรพัฒนา จันจรัสทอง เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทางออนไลน์ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ส่วนผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือกัลยาณมิตร กุลสุนี อานันทนสกุล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะคะ ทางด้านของผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมคือกัลยาณมิตรวันเพ็ญปราณีตพลารักษ์ และก็ส่วนของกัลยาณมิตรทันตแพทย์หญิงนฤมลพิสุทธิมาน เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิตปรวนาทอดกฐินประจำปี 2564 ค่ะ ซึ่งก็ยังความปลาบปลื้มปิติใจนะคะให้กับคณะเจ้าภาพทุกๆท่าน แล้วก็สาธุชนที่ได้มาร่วมกันประกอบพิธีกรรม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันผ่านแอปพลิเคชัน Zoom แบบนี้ค่ะ แม้ในช่วงนี้นะคะก็ยังรวมตัวกันนะคะในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆทางศาสนาทางระบบ Zoom หรือทางออนไลน์ได้ค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ธุดงคสถานแก่นตะวันค่ะ สาธุ นี่นะคะก็เป็นภาพกิจกรรมดีๆค่ะ ที่ทำให้เราปลื้มปิติใจกันนะคะ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกเลย